สวัสดีค่ะ แอนนี่ลำเพลิน Official ค่ะ ตอนนี้กะอยู่กับฝรั่งน้อยของแม่ๆนะคะ น้องต้นน้ำเนาะ
สวัสดีครับ
บ่ได้มาเยี่ยมยามจักมื้อ
หลายวันแล้ว
กะผ่านๆเนาะมีแต่ผ่านๆเมื่อคืนก็บ่ได้มาเบิ่งน้องเพราะว่าฟ้าวไปกวาดขยะ
มีแต่คุณครับ
มาลัยล้นคอเลยเมื่อคืนนี่หมานๆต้นน้ำของแม่ๆ
จากบ้านพัก
กะ เมื่อวานก็มีก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวจากบ้านต้นน้ำนะคะ
ใช่ครับ
ขอบขอบคุณ ขอบคุณบ้านฮักต้นน้ำนะคะ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแบบทุกคนเลยได้กินแบบอิ่มบางคนก็สองถ้วยสามถ้วยเนาะ
มีน้องอันน้องหยังนอนน้องแพนแพมย่างไปเอาสามสี่รอบน้องก็แสบหลายก็แล้ว
แพนบ่
แม่
แซ่บหลายกะน้องก็กำลังจัดของพี่น้องมามาฮอดเกือบก่อนหมู่เนาะมาฮอดก่อนหมู่เนาะ
เปลี่ยนรังอีกแล้ววันนี้
ทำไมมันแตกเหรอ
ไม่ของมันเยอะ
ของมันเยอะขึ้น คือว่าล่ะแบบว่าแต่ขนาดปกติคนคนหนึ่งก็สองสองลังอยู่แล้วเนาะก็ก็จะเป็น
สองลังขึ้นไป
ไซส์ไซส์กลาง
ตอนแรกมาก็ลังเล็กๆหน่อยแห้งประมาณนี้
<laughs> ชุดก็เริ่มหลายขึ้นเดะ
ชุดกระลาย ตอนนี้อยู่ทั้งรถบัสอ่ะเป็นตู้เสื้อผ้าแล้ว
อือฮึ
บ่มีหม่องนั่งบ่มีหม่องนอนแล้ว ก็ไปได้อุปกรณ์ทำอาหารกินมาแน่น
ก็ยังมีคนถามคือเก่าว่า อั่นชุดชุดชุดใหม่ต้นน้ำที่ที่พ่อครูเฮ็ดให้
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ
อัปเดตแหน่ ยังไม่เสร็จเนาะก็รอก็รอดูรอติดตาม
กะ น่าจะ พุละฤดูกาลหน้า
อันนี้ก็ใส่นี่ไปก่อนเนาะ
เพราะสันก็อาจจะได้ใส่ปิดวง
อืม
แต่ก็อยากเอาไว้ฤดูกาลหน้าเลย จะได้แบบใส่ตัวครั้งเดียว แล้วก็ใส่ไปยาวๆ
เออนี่นะคะ น้องตอบแล้วนะคะ กับคนที่ถามมาเนาะ
ก็มีสองชุดนะครับ ชุดพ่อครูตัดให้แล้วก็ชุดอ่าแม่ฮักจาก
อืม
ต่างประเทศอีกชุดหนึ่งเพิ่งสั่งไปแล้วก็จะมีชุดลำเพลินชุดลำเพลินนี่น่าจะแล้วก่อนหมู่ตอนนี้กำลังเร่ง
เพราะว่ามันมันมันก็ง่ายๆเนาะ
เออแล้วก็เราเอามาปักเพชรเอง
แค่ฝัน ได้หยังแหน่นั่น
ได้แนวแกะแม็กเพิ่ม
อือฮึ
แม็กแล้วก็ลูกแม็ก
เป็นสิ่งจำเป็นเดะล่ะนี่ จั่งบ่ได้แล่นหา
ซื้อมาแล้วนะมีแล้ว แต่ว่าก็ซื้อเพิ่มเพราะว่ามันไม่พอกันเวลาแกะ
อือฮึแต่เมื่อคืนนี้ปังมากแบบเยอะมากตั้งตั้งแต่ฉากแรกใช่ไหมเออตั้งแต่ฉากแรกพี่น้อง
แต่คอนเสิร์ต
สะออนแบบน้องๆนะคะ แบบ หลายคนก็เห็นเมื่อคืนแต่ว่า มีโมเมนต์หนึ่งที่เห็นแบบว่า ที่ที่เห็นเลยล่ะเราเราแบบว่าเราอยู่เทิงเวทีล่ะเราบ่มีโอกาสได้จับกล้องถ่ายคือร้องเพลงด้วยกันกับมานะตอนเต้ยลาใช่ไหมน้องเพิ่นก็ท่าจับเอามืออ้ายพี่น้องลงไปย่างย่างลงบันไดก็จับเอามือกันความแบบ
น้องน่ารักน้องก็น่ารัก
ไม่ก็น่ารักทุกคนนะ เท่าที่พี่แอนสัมผัสได้แบบ วันนั้นที่น้องแบมใส่ชุดใหม่ใช่ไหม แล้วก็มีมาลัยจากแม่ๆมาให้เนาะต้นน้ำก็ไปยืนแบบดีใจกับพี่แบมเนาะแบบให้แบมแบมเป็นพี่ไหม
เป็นพี่
เออนั่นแหละแบบ
ดีใจดีใจ เวลาเห็นแบบพี่แบมได้เห็นน้องมานะได้เห็นชูใจได้อย่างเงี้ยเราแบบโอ้ เราบ่ได้อิจฉา เราไม่ได้มีความอิจฉานะครับ คือเราแบบ
ก็คือเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ
เป็นพี่เป็นน้องแล้วเราแบบดีใจนำจั่งซี้น่ะแหมครับ
เจนเดียวกันมารุ่นเดียวกันเนาะปลาลูกคอกเนาะ
เราดีใจกับเขา แล้วเป็น เป็นโมเมนต์ที่แบบ โอ้
พี่ๆแม่ๆพี่ๆแม่ๆบางคนบ่บางคนล่ะก็หลายคนเลยก็แบบว่าอยากมีโมเมนต์เห็นลูกอยู่ด้วยกันในคลิปเดียวอิหยังประมาณจั่งซี้แหมผู้ลางคนก็มามาเบิ่งช่องพี่แอนก็ญ้อนว่าได้เห็นเบิดซุคนจั่งซี้นะได้เห็นน้องถ่ายเอาเบิดซุคนจั่งซี้นะ
ภูมิใจ ก็อาจจะมีช่วง ช่วงนู้นแหละปิดวงที่จะได้อยู่ด้วยกันจริงจัง เพราะว่าช่วงนี้เราก็แบบเข้ามางานก็เวลาบ่ตรงกัน
แม่นก็ก็ไปไผไปมันเนาะ
บางทีพี่แบมกับชูใจมาอย่างเงี้ยก็ฟ้าวแต่งหน้าเพราะว่าเพิ่งขึ้นเพลงแรกจั่งซี้นะครับ
ก็ แม่น
ก็เวลา เวลาที่จะเจอกันก็น้อย
แม่นก็ก็ก็แค่แบบผ่านผ่านทักทายแบบนั่งนั่งบ่ได้นั่งโดนบ่ได้แบบโจ้เว้ากันโดนจั่งซี้นะ
น้อยมาก แม่น ผ่าน แล้วก็พวกพี่พี่ที่ถ่ายคลิปก็เวลาก็บ่ตรงกันอยู่แล้ว
แม่นคือจั่งพวกพี่นี่ล่ะมาเห็นไผก็ได้ถ่ายแม่นบ่สิมาแบบ
วันนี้มาเร็วหน่อย ก็ได้ถ่าย
แม่นสิมาเจาะจงว่าถ้าถ้าไปถ่ายผู้ใดรวมรวมกันมันก็มันก็บ่ได้ก็คือเห็น
ก็ได้มีคนมาถ่ายเยอะ ว่าต่างคนต่างว่างไม่ตรงกัน
ก็คือหน้าที่ผู้ใดหน้าที่มัน
บางคนตอนนี้ก็ไปอาบน้ำอยู่ตอนนี้
<laughs> อาบน้ำแล้วก็มาหากินข้าวพี่แอนก็ถ่ายบรรยากาศให้ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ว่าทุกคนมามาฮอดหลังเวทีก็เฮ็ดอิหยังแหน่ประมาณจั่งซี้ล่ะเมื่อกี้นี้
แล้วก็นี่แหละอยู่ เรื่องปกติ
กินข้าวยังได้อะไรมากิน
ยังไม่ได้เลยครับ ผมอั่น มื้อคืนแล้วงานนั้นผมก็กลับไปนอนอยู่บ้าน เพราะบ้านอยู่ใกล้ใกล้
อืม
อยู่แยกไฟแดงเดียว
อืม
กลับไปนอนอยู่บ้านก็เพิ่งออก
อุบลใช่ไหม
ก็เพิ่งออกมาตอนบ่าย
อ๋อ
บ่ายสอง
แต่ก็ไม่ไกลนะมาจากมาจากนู่นมาถึงนี่แป๊บเดียว
ใช่ไม่ใกล้
พวกพี่แอนมาจากอั่นจากงานมื้อมื้อเช้านี่ออกมาประมาณหกหกโมงกว่าเจ็ดโมงน่ะมาฮอดนี่ก็บ่บ่ไกลแป๊บเดียว
แป๊บเดียว แต่ว่างานเมื่อวานน่ะสะดวกตรงที่หนึ่งมีร้านซักผ้าอยู่ข้างหน้า มีเซฟแลนด์
เออ
แต่จะบ่สะดวกตรงที่ที่พัก
แต่ถามว่าพี่แอนได้ไปไหนไหมไม่นอนอยู่บนรถเลย
ไม่
<laughs> บ่ได้ซักฮอดผ้า
ใกล้เวทีเอะไอ้ใกล้บิ๊กซีนะเมื่อวานอ่ะ
แต่ไกลมีอั่นมีแม่ปุ๊กย่างไปอยู่แม่ปุ๊กเพิ่นไป
มีเซฟแลนด์ มีบิ๊กซี
เซฟแลนด์อยู่ข้างหน้าเลยมีที่ซักผ้าเพิ่งเห็นมื้อเช้านี่
ร้านซักผ้าใหญ่ใหญ่อยู่ข้างหน้าเลย
แม่นที่มี อบด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่แบบปกแห้งเลย หม้องนั้นผมก็ไปดู๋แต่กี้บ้านอยู่ใกล้ใกล้
นี่แหละค่ะตอนเวลานี่ก็ก็เตรียมของจัด
เก็บของนั่นนี่ เราก็มาเช็คของเราว่า อะไรบ้างที่เราต้องใช้แล้วก็เอาออกมา ชุดหยังเราก็เอาออกมาตั้งมามาพิงไว้
มาเยี่ยมบ้านวันนั้นแม่ๆก็บอกว่าต้นน้ำน่ารักจัดของเป็นระเบียบ
ต้องถ้าให้มันบ่เป็นระเบียบ หนึ่งเวลาเราใช้เราสิหายาก
แม่น
รกด้วยแหละ คนมาก็แบบแต่อยากอายเขาอะนะ
แม่น
นี่พี่แอนได้อะไรกินครับ
พี่แอนไปกินนี่ก๋วยเตี๋ยวไก่อยู่ข้างหน้านี่มันมีร้านเตี๋ยวไก่อร่อยอยู่ แต่ก็น่าจะมีแบบรอบดึกอยู่
ไปบอกแม่แล้วให้เปิดสอดแจ้ง
<laughs> แล้วสิขายไหวบ่
ตกแรงมากอะ อากาศก็เริ่มมันขึ้นอยู่เดะ จักหน่อย
แต่ก็ไคแหน่มื้อนี้มันมีอาคารเรียนให้อยู่ให้นอนก็ทุกคนก็ได้สบาย
มีไฟไหม
มีเขาครูอาจารย์ก็ให้ใช้ ก็ประจำมานี่ประมาณสี่รอบแล้ว
แม่นเห็นอั่น
สี่สี่ตั้งแต่โควิด
เห็นยูกิว่า อั่น มา เคยมาอยู่นี่อยู่ ก็เลยว่า เออ น่าจะแบบสะดวกสบายแหน่ ที่ไหนที่เราเคยไปอะ เราจะรู้ว่ามันไอ้เนี่ยเนาะ เออมันดี
อืมแล้วก็ก็ก็สะดวกสบายก็มีร้านร้านค้าอยู่นี่ใกล้ๆย่างไปนิดเดียว
ทีนี้ก็คุยเรื่อยเปื่อยถามข่าวถามคราว
แม่นก็มาก็มาอัปเดตนี่ล่ะก็มาถามถามข่าว
อัปเดต เรื่องตา ซื้อน้ำยามาล้างแล้วเด้อพี่น้องก็ไคแหน่ ได้ล้างตาแล้วมันก็รู้สึกโล่งๆ
ลาลาลาคืนเดียว
แม่นล้างคืนเดียว
แม่นบ่ ลาแค่ช่วงช่วงรำคืนเดียว
ใช่
แล้วก็วันต่อมาก็ทำงานเลย
พักตา พักตา ลองเบิ่งว่าเทื่อมันเซาอะนะ บางเทื่อมันไคขึ้นก็บ่ไคมันก็แดงอยู่ แต่ถ้าจะไปหาหมอ หมอก็เปิดหกโมงเย็น
อืม
ก็เลยบ่ได้ท่า ก็เลยโอเค ซื้อน้ำยามาล้างเอา
มีแต่คนเป็นห่วงแบบมื้อนั้นที่แบบผ่านๆเนาะที่ถ่ายคลิปอะที่เห็นต้นน้ำก็ถามว่าอาการตาเป็นจั่งใดแม่ๆก็บอกว่า ในคอมเมนต์น่ะก็เต็มอยู่บอกว่า ไปอั่นหาหมอเด้อลูกไปซื้อน้ำยามาล้างนู่นน่ะก็คอมเมนต์ก็ให้กำลังใจแหละเต็มอยู่
วันนี้ก็ซื้อยามาล้าง
อืม
พอดีมีเวลา
แต่เมื่อคืนมันก็ยังแดงๆเนาะที่พี่แอนดูเนาะ
แดงครับแดง
แต่ตอนนี้ก็
ก็อาจจะแดงแต่ว่ามันก็
ก็แดงอยู่แต่ว่าไม่มาก
ก็ ก็ไม่เคืองไม่อะไรเหมือนเดิม เพราะได้ล้างตาไปบ้างแล้ว
ดีขึ้นแล้ว นี่แหละค่ะ
สู้เหมือนเดิมครับ
สู้สู้ทุกวัน เป็นไงก็สู้เพราะว่ามันได้มาแล้ว
คันสิหยุดก็เสียดายเงินเนาะ
แม่น <laughs> ฝนตกแดดออกก็ต้องสู้
เสียดายตังค์
ดีแล้วล่ะ
งานก็ต้องทำ ถ้าไม่ทำก็ตัง เออ บ่เฮ็ดงาน
สวัสดีนะคะ มาถ่ายคลิปน้อง
คันนั้นบ่เฮ็ดงานแต่เราก็ต้องใช้เงินตลอดนะ เงินต้องใช้ตลอดอะเนาะ พอหยุดปุ๊บเราก็ไม่มีรายได้แต่รายจ่ายเราก็ยังเท่าเดิม
อืม เหมือนพี่ฝ้ายบอกวันนั้นน่ะ ที่ไปโอ้ยพี่น้องศรีสะเกษรักค่อยมากทั้งคืนได้สี่สิบบาทเห็นพี่ฝ้ายพูดว่าเพื่อนละขำเนาะเว้าฮอดห่าห่าลางมื้อลงศูนย์ก็มีเดะแต่ว่าเราก็ต้องเฮ็ดหน้าที่เราให้มันเต็มที่คือเก่าเนาะ
แล้วเมื่อคืนน่ะ เกินคาดนะ คนเยอะ
คนเยอะมาก
ตอนแรกผมนึกว่าสิบ่มีคนเลยด้วยซ้ำ เพราะ
แต่บัตรแต่บัตรละร้อยไง
บัตรละร้อย คนหลาย อั่น ย่าผมว่าย่าผมไปเบิ่งอะนะ ย่าผมว่า อั่น แฮ่งดึกคนแฮ่งหลั่งเข้าไปหลั่งเข้าไปพู้นนะ นึกว่า อั่น สิมีแต่คนออก
อืม แต่ก็เย็นๆนะเตเต็นท์ก็เย็นอยู่ไม่ไม่อบอ้าว
ลมสะอาดหัว อันนี้ก็เปิดขึ้นเทิงๆให้มันไล่อากาศ
อ่าโอเคพี่น้องคลิปนี้แอนก็ฝากไว้เพียงนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวฝรั่งน้อยแม่ๆนะคะ มาอัปเดตเบิ่งว่าน้องเฮ็ดจั่งใดไปจั่งใดมาจั่งใดแหน่นะคะอาจอาจจะมีเห็นอยู่แล้วช่องอื่นแต่ก็ฝากช่องแอนนี่ไว้นำนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์แล้วก็กดติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้แอนนี่นะคะบ๊ายบาย